สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางเกษรินตุลแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน มีบุคลากร ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง จำนวนอยู่ แปดสิบเอ็ด คน พื้นที่ตำบลแม่วินทั้งหมดมีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร มีอยู่ สี่สิบเจ็ด หย่อมบ้าน มีจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน มีสมาชิกสภาองค์การอยู่ สามสิบแปด คน ตำบลแม่วินประกอบไปด้วย สาม ชนเผ่า พี่น้องชนเผ่าปาเกอกยอ พี่น้องม้ง พี่น้องคนพื้นเมือง ซึ่งอยู่ด้วยกันแบบมีความรักความสามัคคี องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินเฮา มีแหล่งท่องเที่ยว ทั้งเชิงวัฒนธรรม ธรรมชาติ น้ำตก ต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ วัดหลวงขุนวิน เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งแห่งหนึ่งของตำบลแม่วิน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีนาขั้นบันไดให้มาท่องเที่ยวและจะติดใจ เรามีเส้นทางการท่องเที่ยวของชุมชน แล้วก็มีไกด์ท้องถิ่นนะเจ้าที่จะดูแลนักท่องเที่ยว เรายังได้มีการ ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้า ซึ่งตำบลแม่วินเนี่ยพื้นที่ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเขตป่า แถม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ ดังนั้นแล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลแม่วินของเฮาที่ด้อยโอกาสกว่าพี่น้องในเมือง ซึ่งคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวตำบลแม่วินเนี่ยที่อยู่อาศัยก็บ่มีเอกสารสิทธิ์ ที่ดินทำกินก็บ่มีเอกสารสิทธิ์ ก็มีการบูรณาการร่วมกันทั้งท้องที่ท้องถิ่นคณะกรรมการหมู่บ้านป่าไม้นะเจ้าก็จะมีการประชาคมแล้วก็ร่วมกันลงพื้นที่นะเจ้าจับจุดพิกัดให้กับพี่น้องชาวบ้านให้มันชัดเจนเพื่อป้องกันการบุกรุกและก็การถูกจับ แล้วก็อยากจะให้ความชัดเจนกับพี่น้องประชาชนในตำบลแม่วินในด้าน ที่อยู่อาศัยก็ดีนะเจ้าที่ดินทำกินก็ดี ซึ่งปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลมีการช่วยเหลือเกษตรกรพี่น้องชาวตำบลแม่วินส่วนมากจะไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินได้ไปทำในเรื่องของจุดพิกัดในการทำทะเบียนประวัติให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลแม่วินของเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจนะเจ้าขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินเฮาที่เฮามีการบูรณาการในเรื่องของด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในตำบลแม่วินของเฮานะเจ้า ปัจจุบันนะเจ้าเนาะสินค้า ในตำบลแม่วินของเฮานะเจ้าก็จะมีสินค้าโอท็อปที่เป็นห้าดาวของตำบลแม่วินก็จะมีเรือใบจำลองเกมไม้จักสานของกลุ่มผู้สูงอายุของตำบลแม่วินของเฮาจะเป็นกระบุงนะเจ้าเนาะของกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็จะมีกลุ่มทอผ้านะเจ้าของพี่น้องชนเผ่าเสื้อผ้าทอด้วยมือกระเป๋าหรือว่าย่ามที่นักท่องเที่ยวชอบมาซื้อโดยจะหาได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วินเฮาได้เอามาเป็นของที่ระลึกของฝากนะเจ้าให้กับทุกหน่วยงานเวลามีกิจกรรมหรือว่ามีงานสำหรับตำบลแม่วินเฮานะเจ้าเนาะก็อยากจะ ขอประชาสัมพันธ์นะเจ้าถ้าท่านมาแอวตำบลแม่วินตำบลแม่วินสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเป็นร้อยเป็นพันนะเจ้าซึ่งก็มีโฮมสเตย์รีสอร์ทการกางเต็นท์สำหรับช่องทางการติดต่อท่านสามารถติดต่อมาได้ที่งานส่งเสริมการท่องเที่ยวอบต.แม่วินนะเจ้าและก็กลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวของตำบลแม่วินกลุ่มปางช้างล่องแพนะเจ้าท่านสามารถที่จะติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะเจ้า